เนี่ยจะมาน้อย มาน้อยเพื่อนบุญหลวง <laughs> รอรับหลวงปู่เหรอ ดักรอหลวงปู่ รอกินอาหารลูกเหรอ รอกินอาหาร มานี่มานี่เดินตามไปลูกบนข้างทางก็มาให้กินละ ข้างทางก็มาให้กินเนาะเดี๋ยวรถจะชนนะลูกนะ ไป บุญหลวงไม่เห็นเลยนะถาม ถามคนในตลาดแล้วก็บอกว่าไม่เห็นเลยไม่เห็นมาสองสามวันแล้วนะ ไม่รู้ไปหลบอยู่ไหนหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่า ก็ถามแล้วมีใครตอบได้นะ <laughs> เจอแต่เพื่อนบุญหลวงเดินเดินไปนี่มาลูก เฮ้ยมาลูกเดี๋ยวดิ นี่ก็ไม่มีเจ้าของวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ระวังรถชนนะลูกนะ รถชน ถ้ารถชนจะได้เจ็บนะลูกนะ อืม จะได้เจ็บนะ ไปเดินมาเร็วไป เดินมาเร็วเดินไปเร็วไปเร็วเดินไปเดินไป มาเลยไม่ต้องไกลถนนนะเดี๋ยวรถจะชน รถชนแล้วก็ถ้า ตัวเราก็เจ็บ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์ล้มมอเตอร์ไซค์เจ็บอีกมอเตอร์ไซค์เขาจะว่าเราอีกนะ เขาก็จะว่าเรา ความผิดอยู่ที่เราอีกเนาะโอ้ทุกอย่างมันก็ พัวพันกันไปด้วยเนาะถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้น อ่าสุนัขหมาใครก็ไม่รู้ ปล่อยทิ้งล้างไว้ทิ้งขว้าง ไปข้างทาง เออเขาก็เดินไปที่ที่เขาเคยกินนะ ชาวบุญหลวงไม่เห็นจริงๆก็พยายามดูทุกวันบิณฑบาตก็ ทุกครั้งเขาจะมาหาเนาะวันนี้ไม่เห็นหลายวันแล้ว ถามใครก็ไม่ก็ตอบไม่ได้ ไปเดินไปเนาะ วันนี้ก็คงจะได้ถ่ายเพื่อนบุญหลวงให้ดูก่อนเนาะ กับ ผู้ที่รับชมรับติดตาม เฝ้าดูเจ้าบุญหลวง ก็รับทราบไว้ เท่านี้ก่อนนะว่า ยังไม่เห็นเขา ก็ไม่รู้ว่าไปเจ็บป่วยลงอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ตลาดก็ไม่มีนะทุกครั้งก็จะเห็นอยู่แถวตลาด ถามแม่ค้าแล้วก็ไม่ตอบไม่ได้ ก็ขอให้เขาอยู่ดีมีสุขอยู่รอดปลอดภัย จากอันตรายด้วยเธอ เช้านี้เดินบิณฑบาตที่บ้านแป้นโป่งชัยเสร็จแล้ว ตอนนี้ ไปต่อยังไม่ได้เข้าวัดโป่งชัยนะ ไปต่อไปรับบิณฑบาตตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดสายานพระราม ตอนนี้กำลังเดินทางไป ครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อน้องๆน้องเหมียวน้องหมาน้องหมาจรโดยเฉพาะเจ้าบุญหลวงตอนนี้ไม่พบนะครับก็ ขอ อนุโมทนากับทุกท่านที่ ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราชมคลิปในการตักบาตรเทโวในโอกาสต่อไป ในคลิปข้างหน้าคลิปต่อไปนี้นะขอขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดก็ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ